โอ้ยหัวน้ำจำๆเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเลยพี่น้อง ตัดครับ หอมดอกดูอุ้ย อืม อืมดอกนี้พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนะครับ หัวน้ำจำๆเลยน้อง กิ่งเลยหลายคนนะพี่น้อง <laughs> โอ้ก็จะเอาได้ทั้ง อือหือ โอ้ย โอ้ยหางกับหล่นพี่น้องเอ้ย มันติดเครือครับ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆกับพบกับช่องหนุ่มจักรรัฐพัฒทินอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย วันนี้กับพาพี่น้องไปหามิมเนาะพี่น้องเนาะก็เจอพวกมิมอ่อนไป หกเจ็ดทางพี่น้อง มื้อนี้เลยว่าจะไปเบิ่งป่าข้างๆกันพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็แวะมาข้างทางพี่น้องเห็นรถแล่นนะพี่น้อง เจอทางนึงอยู่เนี่ยพี่น้องไปเบิ่งครับว่าอยู่ตรงไหนครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หัวน้ำอุ่มๆเลยพี่น้อง ลองไปตัดเบิ่งว่าพี่น้องว่าหัวน้ำจะเป็นไงพี่น้องไปครับผม ย่างไปย่างมาเกือบซ้นพี่น้องเฮ้ย โอ้พี่น้องเบิ่งหัวน้ำพี่น้อง โอ้หัวน้ำทรงจะแบบสุดยอดเลยพี่น้องหาให้หน่อยพี่น้องไปครับเป็นรุ่นนะครับพี่น้อง นมจากปัดพับทินจะใส่รังไข่ด้วยพี่น้องเด้อครั้งนี้ โอ้โหหัวน้ำพี่น้อง สุดยอดเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้โหเบิ่งใกล้ๆครับ อือหือ โอ้ย โอ้ยหางกับหล่นพี่น้องเอ้ย มันติดเครือครับ โอ้ยพี่น้องสุดยอดครับ หัวน้ำครับพี่น้องโอ้โห เดี๋ยวดีพี่น้อง เก็บครับผม ได้พี่น้อง หัวน้ำโคตรแจ่มเลยพี่น้องนะครับ ดอกประดูพี่น้องเนี่ยพี่น้องช่วงนี้พี่น้อง หอมเห็นเกเกสรไหมพี่น้องนี่ครับเกสรอยู่ข้างล่างเนี่ยพี่น้อง หอม หอมดอกดูพี่น้อง น่ากินเลยพี่น้องน้ำใสครับ เดี๋ยวว่าบ่ปิดตาเดี๋ยวว่าน้ำเต็มทุกหลอดพี่น้องคุณภาพครับแก้วพี่น้อง โอ้ยเจียวครับพี่น้องครั้งแรกมานครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้งไม้ที่ว่าจะไปพี่น้องไอ้ ลิ้มหนองลิ้มหนองไงพี่น้องไปครับผม ยะ ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึง สระใหญ่แล้วพี่น้องก็อยู่นี่บริเวณนี้มันจะเป็นสระใหญ่อยู่ประมาณสามสระใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ครั้งคลิปก่อนหนุ่มจากรัฐพัดทินไปเอาทั้งพูนพี่น้องปากทั้งพูนเอาพี่น้องฟังพูนพี่น้องที่มีต้นดูหลายๆพี่น้อง ก็ได้ได้หางอ่อนๆไปพี่น้องมามื้อนี้หนุ่มจากรัฐพัดทินก็จะมาหาฟังนี่พี่น้องนี่ครับ ตามป้าด้านล่างนี่พี่น้อง ริมริมสระใหญ่อีกสระหนึ่งพี่น้องเบิ่งว่ามื้อนี้จะมานประมาณเมื่อกี้ก็ไปเอาอยู่กลางทางเราหางหนึ่งพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งว่าไปเดินมาแล้วหางหนึ่งจะได้หางที่สองอีกบ่พี่น้องไปครับผมไปครับ ครับสระใหญ่พี่น้อง เราจะไปเบิ่งมิมที่เคยเบิ่งไว้ เมื่อเดือนที่แล้วพี่น้องเคยเจอ เจออยู่ผมเนี่ยพี่น้อง ข้างสระใหญ่บ่รู้ว่ามันจะอยู่บ่อยู่พี่น้องก็ไปลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ เบิ่งครับว่าสิอยู่บ่ ตอนนั้นมันบ่มีหัวน้ำพี่น้องแล้วหางน้อยพร้อม ลงจากตัดโอ้สันเลยพี่น้องเลย อู้ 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 อู้อยู่อยู่พี่น้องพุ่นนะครับ โอ้พี่น้องอยู่อยู่พี่น้อง ไปรุ่นหัวหน้าพี่น้อง ครับปลายมือเนี่ยพี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวเอาเหมือนกันครับพี่น้อง หัวหน้าแจ่มอยู่ด้วยพี่น้อง นะครับ ย้อนแสงนะพี่น้องเนาะ ตัดครับผม นะครับ โอ้ยเสียงเลยพี่น้อง <laughs> เขย่าหัง เขย่าโตออกถึงๆพี่น้องแล้วมันหลุดบางทีเพราะว่าหัวหน้ามันคิดอยู่ข้างล่างพี่น้องมันหนัก มันก็เลยดึงออกมาสิพี่น้องโอ้นะครับ เยี่ยมเยี่ยมฉ่ำๆเลยพี่น้อง อ่ะครับพี่น้องเก็บสะสมเล็กสะสมน้อยนะพี่น้องเนาะ หมานอยู่พี่น้องไปครับหาจะเจอรังที่สามครับพี่น้อง เจียวครับ <laughs> น่ากิน พี่น้องเดินไม่แล้วพี่น้อง เจอมีไม้แล้วพี่น้องนะครับ นี่หางที่สองแล้วครับเมื่อกี้ก็เจอหางหนึงเดี๋ยวไม่ได้ไทยเบิ่งพี่น้องอันนี้หางใหญ่เลยพี่น้อง แม่นี่รีบพี่น้องว่าทั้งบ้านนุ่มจากรัฐพัฒน์เนี่ยประมาณกลางเดือนปลายเดือนเมษาเนี่ยมันถึงจะอพยพมาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวหางนี้นุ่มจากรัฐพัฒน์กับปล่อยไปก่อนพี่น้องเนาะ ประมาณสองอาทิตย์พี่น้องอาจจะเป็นต้นเดือน พฤษภาเลยพี่น้องค่อยมาเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมปล่อยไปก่อนครับพี่น้อง อยู่ประสูงพี่น้องนะครับอยู่ต่ำๆพี่น้อง ครับผมปล่อยไปก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันอีกสองอาทิตย์ครับ โอ้โหพี่น้อง ยางมา เจอมิมห้างพี่น้อง <laughs> อู้ยห้างเบิ่มเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยพี่น้อง แสดงว่าห้างมันต้องอยู่แถวนี้เลยพี่น้องอู้ เสียดายเด้ นะครับห้างเบิ่มเลยครับพี่น้องเลย ว้าว ลองค้นหาแถวดงพี่น้องเพื่อมันอยู่อยู่แถวนี้พี่น้องเนาะไปครับผม เจ๋ว พี่น้อง ที่เจอมิมห้างยุคพุ่มเนี่ยพี่น้องนี่อยู่ใกล้นี่พี่น้อง หนุ่มจากรัฐพัดทิ้งก็เดินเดินเดินเลาะเลาะเลาะพี่น้องเจอแล้วพี่น้อง นี่น่าจะเป็นห้างนี่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ อู้ห้างใหญ่เลยพี่น้อง อยู่กลางไอ้ไผ่ลวกเลยพี่น้อง สุดยอด คิดว่าห้างเดียวกันพี่น้องห้างกัน มันสิบเมตรได้แล้วพี่น้องนี่มาอยู่นี่เลยพี่น้อง หังเริ่มเลยพี่น้องเดี๋ยวไทยเบิ่งใกล้ๆครับ พี่น้อง โอ้หังไงพี่น้อง นะครับ ไปอยู่กลางเลยพี่น้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรุ่นหัวน้ำด้วยพี่น้องเนาะ สุดยอดพี่น้อง แจ๋วแจ๋วไปรุ่นครับผม พี่น้อง เศษทูบเหลือๆนี่พี่น้องจากสองดอกพี่น้องน่าจะเอาอยู่ โอ้ยหัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้อง เอาลงมายากเลยพี่น้องเดี๋ยวไปเอาหังก่อนนะพี่น้องนะเสียดายมันพี่น้อง หังนี้ก่อน โอ้ โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวครับพี่น้องไปครับ โอ้พี่ พี่น้องผมนะครับ ขนาดว่านุ่มจากรัฐพระทินพยายามเอาให้ดีๆนะพี่น้องเนี่ยมันนี่เอาไว้ได้เพราะกิ่งมันหลายพี่น้องโอ้หนักหนักหนักตั้งไม่ได้เลยพี่น้องผมนะครับ หอมดอกดูอุ้ย อืม อืมเดี๋ยวตึงๆเลยพี่น้อง ใส่ถุงสาดเลยพี่น้อง อู้ สุดยอดหังนี่พี่น้อง น้ำหวาน แน่นเลย โอ้ยเยิ้มเยิ้ม โอ้โห สุดยอดพี่น้องหนัก <laughs> ดึงสีหนักเลยพี่น้องสินะครับบ่ปิดตาด้วยว่าเต็มทุกหลอดพี่น้อง โอ้ยหมานพี่น้องเก็บครับพี่น้อง โอ้ย เอาพี่น้องมาหลังที่สามแล้วพี่น้อง เจอตัว <laughs> มันใหญ่อยู่ใกล้กันพี่น้องเห็นเลยพี่น้องเด้อลองหาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเห็นมิมห่างพี่น้อง นี่ครับ ส่วนหางนี่ก็ ตอนแรกว่าจะเอาคืนไปมาก็มึงทางมันจะเละอะไรพี่น้องนะครับนะฮะลักษณะหางมันนะพี่น้องได้ย่อยนี่ครับอยู่ตามกิ่งเล็กกิ่งน้อยพี่น้อง สรุปก็เอาหางนี่ก็ไปฝากผู้เฒ่าเอาปิ้งกินนะพี่น้องเนาะ ปิ้งใส่ใบตองหอมๆพี่น้อง ครับผมหมานครับ เยี่ยมครับ พี่น้อง ถุงมือมีแต่น้ำหวานเพิ่งพี่น้อง <laughs> มันแตกใส่พี่น้องนะครับเหนียวข้นเลยพี่น้องเอ้ย ต้องต้องล้างถุงมือจังหน่อยเลยพี่น้องครับผมครับพี่น้อง เมื่อกี้หลังจากที่เอา หลังที่สามยังหันนะพี่น้องเนาะ เดินมาอีกสักพักพี่น้องนี่นี่ครั้งนี้พี่น้อง ผมจากรัฐพัฒทินก็เจออีกครั้งหนึ่งแล้วพี่น้อง ครั้งที่สี่แล้วครับ ในไผ่ลวกให้กันพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ลองไปเบิ้งหัวน้ำพี่น้องว่าจะมีบ่มีพี่น้องไปเบิ้งครับ นี่พี่น้อง อืมเหมือนจะพึ่งจะมาอยู่ใหม่พี่น้องจะมีหัวน้ำบ่เนาะนะพี่น้อง อาจจะเป็นลังอ่อนพี่น้องลักษณะพี่น้อง เดี๋ยวลองล้นค้นมึงจากหน่อยพี่น้องพี่น้องเนาะคันมีก็ถึงว่าจะเอาคันบ่มีก็ปล่อยไปพี่น้องครับผมไปครับ สรุปเป็นหังอ่อนพี่น้อง แต่พี่น้องเบิ่งหัวน้ำพี่น้องโอ้ มีอพยพอีหลีครับพี่น้องปลาแถวๆนี้พี่น้องนะครับ สุดยอดครับพี่น้องหัวน้ำเต็มทุกหลอดเลยพี่น้องเฮ้ยคุณนะครับ ฮอดเกสรพี่น้องหังหังอ่อนๆหังกระดาษพี่น้อง เยี่ยมครับพี่น้องหังที่สี่พี่น้องหมานครับ แต่ก็คุ้มแรกเลย <laughs> กรรไกรตัดกินห้างไปอันนึงเลยนะครับมันหลุดสลักหลุดพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอากรรไกรเก่าๆเลยพี่น้องโอ้ยบกคมหลายก็เลยตัดออกมาได้พี่น้องเจอไผ่ลวกน้ำน้ำเหนียวๆเนี่ยพี่น้อง เซ็งแต่ถือว่าคุ้มค่าพี่น้องมันๆครับ หาต่อครับพี่น้องแจ๋ว พี่น้องเห็นนี่บ่ครับพี่น้องนี่ครับ เกสรดอกดูด้วยพี่น้องนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวนมจากพัสติกินกินพี่น้อง ดมจะโดนน้ำหวานอู้ยหยดตึงเลยพี่น้องนะครับ จิตเหลืองๆพี่น้อง อืม อืม หอมพี่น้องหอมนัว เจียวพี่น้องเก็บกับน้ำหวานมันไหลพี่น้องครับผมเจียวครับ แซ่บ สุดยอด พี่น้อง เจอครั้งที่ห้าแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นมจากตัดพะทินเอายุบพุ่มนะพี่น้อง เลยมุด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 มาพี่น้อง นี่ อยู่ไผ่หวกเนี่ยพี่น้องนี่นี่ เจอแล้วพี่น้อง ไปเบิ้งครับพี่น้องหังไงอยู่ได้พี่น้องโอ้ยมันพี่น้องมันรุ่นหัวน้ำครับครับ ขอไผ่หวกที่เอานุ่มจากตัดพะทินเอาไปกี่พี่น้อง เลยมุดมุดมุดมามาก่อนี่เจอนี่พี่น้องนี่นี่ ว้าวเจ๋งเลยพี่น้อง นะครับ โอ้โหพี่น้อง โอ้ยมันแตกใส่แล้วพี่น้อง ดอกไปตั้งหลักกันพี่น้อง โอ้ยยายดุยังจะได้กินพี่น้องเลย โอ้แตกลังใส่เลยไปขมไปเอาครับ ไปพี่น้องดุทั้งสี่ต้องใส่สูบทองดอกแล้วพี่น้องก็ <laughs> บินใส่เลยไหม ขอเสียงทีกัน อืม มันแตกก่อนเด้อพี่น้องเด้อให้มันตื่น โอ้หัวน้ำสุดยอดเลยพี่น้องคุณนะครับ โอ้ เจียวเจียวพี่น้อง โอ้ลืมไก่ตัดกิ้งพี่น้องเดี๋ยวเอาไก่ตัดกิ้งพี่น้อง เจียวเลยพี่น้องคุณนะครับสุดยอด ขันไก่พวกคมพี่น้องเอ้ยเสียดาย พี่น้อง โอ้ขันไก่บ่ค่อยคมเลยพี่น้องนะครับ หัวน้ำ ทั้งอ่อน น่ากินเลยครับพี่น้องเอ้ย สุดยอด <laughs> ไปทูบปักไปอย่าข้านถือพี่น้อง โอ้ยหัวน้ำสุดยอดพี่น้องเอ้ย เจียมเจียมเจียม โอ้โห เจียวครับมาพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้องนะครับ หัวน้ำจำเจียมพี่น้อง กิ่งเลยหลายคนนะพี่น้อง <laughs> โอ้ก็จะเอาได้ทางงามอยู่พี่น้องนะครับน่ากินเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ นะครับเป็นห้อยพี่น้องมันจุกกลางเรากันไกลมันบ่ค่อยคมพี่น้องเอ้ยอันเมื่อกี้มันพัง เดี๋ยวเสริมนะพี่น้องเนาะ ขี้เพิ่งนี่แหละไปเอา เจียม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  ขี้เพิ่งเมื่อกี้ใส่นะ ยอดเลย แปะไว้ เจียวพี่น้อง หาต่อครับพี่น้องหมาน เยี่ยมพี่น้องคือ ครั้งที่หกแล้วพี่น้อง อยู่ต่ำๆพี่น้องแต่ว่า อาจจะพากหลายบ่ได้เสียงดังบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอยู่ใกล้เฉียงนาคนหมานกับเฮาพี่น้องเนาะ นะครับไปพาไปเบิ่งครับ ครับอยู่ต่ำๆนี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องอุ้ยหัวน้ำอุ่มเลยพี่น้องเอ้ย ไปครับพี่น้องจัดการครับสองดอกพี่น้อง อุ้ยหัวน้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ยอด จัดการครับ หัวน้ำดังจำเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยครับพี่น้องนะครับ เขียวเลยพี่น้อง ตัดครับ โอ้ยหัวน้ำดังจำเลยพี่น้องนะครับ อูมเลยพี่น้อง โอ้โห เจียวพี่น้อง หลังที่หกพี่น้องหมานครับพี่น้อง หาต่อครับ โอ้เสียงดังไม่ได้พี่น้องมันไก่เสียงน้าเพื่อนพี่น้องมาเกา ครับผม ไปครับผม ฟ้าครึ้มฝนมากเลยพี่น้องเอ้ย กวนเลยฝนปีเนี่ยพี่น้อง นะครับ นี่ก็บ่ายสามจะบ่ายสี่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวนุ่มจากตลาดพัดทินคงจะกลับก่อนนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่า สงฝนคงจะตกพี่น้อง ได้ยินเสียงคึมคำคำมาแต่ไกลเลยพี่น้อง ช่วงนี้พายุฤดูร้อนฤดูฝนลงฤดูหลายพี่น้องปีเนี่ยเดือนเมษา ครับผมนี่ครับพี่น้อง ในตะกร้านี่ซี่หัวน้ำเนาะพี่น้องทั้งหังพี่น้อง ถือว่าเต็มเอียดเลยพี่น้องเลย <laughs> หนักตะกร้าน้อยโพด นี่อีกสองหังพี่น้อง ประสบความสำเร็จอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับฝนมาแล้วพี่น้อง โอ้เซ็งเลยเด้อฝนนี่ กวนนี่ลิ ผมสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็จัดไปหกลังพี่น้องหัวน้ำจ้ำๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง ไอ้เพราะว่าดอกดูตอนนี้บานสะพรั่งเลยพี่น้องช่วงที่แถวบ้านนุ่มจากรัฐพัดทินพี่น้อง รวมมีบินสนั่นป่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งว่าคลิปหน้านุ่มจากรัฐพัดทินจะพาพี่น้องไปหาอยู่หากินยังไงก็รอติดตามรับชมครับผมสำหรับมื้อนี้นุ่มจากรัฐพัดทินก็ขอกราบลาพี่น้องแล้วครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสวัสดีครับ มาครับผม